โอเค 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 ทุกอย่างกลับมา แล้ว กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว เมื่อกี้อยู่ๆเมาส์มันขยับไม่ได้ทุกคน กลัว stream ไปแล้วมีปัญหา ก็เลยปิด <laughs> ก็เลยปิดอันนี้เอา อะไร อะไรสวัสดีเขาเมื่อกี้ สวัสดีเขาสวัสดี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 โอ้เมื่อกี้ใจหายเลยนะสวัสดีเขาสวัสดีทุกคนเมื่อกี้เขาใจหายจริงๆเลยนะเว้ยแบบอยู่ๆเมาส์มันก็เหมือนเมื่อกี้เนี้ยเขาไปขยับสายมั้งแล้วสายมันอันนี้มันแบบมันไม่แน่นเว้ยเขาก็คิดว่าเมาส์เขาเป็นอะไรคิดว่าเมาส์มันแบบ <laughs> เสียแล้ว แต่ไม่ใช่ไอ้ตรงปลั๊กเมาส์มันแค่ไม่แน่นเฉยๆค่ะตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้ว โอเคโอเคโอเคสวัสดีทุกคนนะสวัสดีสวัสดี สวัสดี โทษโทษเมื่อกี้นี้ สีม่วง หมุนตัวดิ สวย สวยสวยสวย โอเคเดี๋ยวเขาจะอ่านคอมเมนต์2จอนะก็คือที่ iPad เขาแล้วก็ที่จอ stream เพราะว่าบางครั้งมันบางเม้นต์มันไม่ยอมขึ้นจอให้อะแบบเหมือนมันขึ้นแค่ในเนี้ย ทานอะไรหรือยังครับ กินเนื้อเขา เหนียวมาก <laughs> แล้วก็กินอะไรนะ ไม่ได้กินข้าวอ่ะกินแต่กับมากกว่า แบบมันกินแต่กับอ่ะเออ <laughs> จริงๆนะแบบไม่ได้กินข้าวเลยวันเนี้ยมีแล้วก็เฟรนช์ฟรายวันนี้ก็กินเฟรนช์ฟรายกับไก่ทอด อืมโอเคโอเคโอเค ทุกคนช่วงนี้เขารู้สึกว่าสายตามันจะสั้นด้วยแบบเหมือนต้องไปตัดแว่นอะไรเงี้ยคือหลับตาข้างหนึ่งอ่ะมันมองเห็นปกติเว้ยอีกข้างหนึ่งมองเห็นปกติแต่อีกข้างหนึ่งอ่ะมันเบลอเบลอเว้ย กลัวไปตัดแว่นแล้วเสียตังค์แพงไม่อยากไป อยากเล่นเกม เล่นเกมอะไรดี Valorant หรือไอเดนครั้งที่แล้วมันไม่ยอมขึ้นจอให้อะกลัวว่าแบบ stream อีกแล้วแบบไอเดนมันก็ไม่ยอมขึ้นจอให้อีกอะไม่ชอบเลย เมื่อกี้เออเมื่อกี้เขาเพิ่งดูหนังผีจบมาด้วยเรื่องนึงหนังไม่ยาวเลยหนังยาวแค่57แบบ50 นาทีกว่าๆไม่ถึง1 ชั่วโมงอะ มันหนังชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้อะแต่มันเกี่ยวกับ เหมือนไปทำพิธีเรียกผีกันในซูมอะในซูมอะทุกคนที่แบบ รู้จักแอปซูมใช่ไหมที่เป็นแอปแบบวิดีโอคอลกันอะไรเงี้ยไว้ใช้ในพวกแบบประชุมงานไม่ก็ ไม่นะไม่น่ามีใครไปวิดีโอคอลกับเพื่อนในนั้นมั้ง <laughs> นั่นแหละ หนังมันก็แบบอะไรวะเออมีเออเกิดนู่นเกิดนี่มันช่วงโควิดเลยทำพิธีเรียกวิญญาณมาดีกว่าแล้วจากนั้นก็เหมือนมีคนทำพลาดในพิธีมั้งแล้วก็โดนผีคิวทีละคนเคยดูเออนั่นแหละนากิอันนั้นแหละ จำชื่อไม่ได้ สนุก ผีมันตัวม่วงเลยทุกคนเอาจริงวะ เห็นแล้วขำอะไม่รู้อะมันมีฉากหนึ่งที่ผีแม่งตัวม่วงเลย เหมือนอันนี้เลย สเมิร์ฟ <laughs> สเมิร์ฟสีม่วงอะ เคยดูสเมิร์ฟไหมการ์ตูนเด็กแล้วอะเอ้ยการ์ตูนแก่แล้ว นั่นแหละ จำชื่อไม่ได้เฮ้ยหนังสนุกนะ คืนซูมผีว่าเออเออชื่อไทยเป็นอย่างนั้นเหรอ <laughs> เดี๋ยวชื่อไทยมันคืออันนั้นเหรอเฮ้ยอันนี้แบบจะคือไม่ได้ดูชื่อไทยไงดู <laughs> สนุกนะ แต่มีตอนหนึ่งอะที่แบบเพื่อนแม่งกลับเข้ามาในคอใช่ป่ะแล้วก็โดนฆ่าเลยแบบเอ้า ตายคือบทจะตายง่ายก็ตายง่ายมากบทจะตายยากก็คือตายยากมากอะเอาจริงวะ อืม อยากเล่นเกมอะอยากเล่น Valorant แต่ก็ไม่อยากเล่น Valorant เหมือนกัน คือไม่อยากเล่น Valorant เพราะแบบ มันช่วงนี้มันไม่ได้เล่นนานมากเลยนะแล้วพอจะกลับไปเล่นแล้วถ้าคุมปืนไม่ได้ก็โดนทีมด่าคือถ้าจะเล่นคงต้องเล่นกับเพื่อนอะแบบเล่นครบตีอะไรเงี้ย เออนั่นแหละนะ นั่น <laughs> อ๋อ ทำไมตัวละครเขาไปอยู่ตรงนั้น นั่นเหรอเว้ย อืม เรา คือเมื่อวานอะเสียดายเพราะไม่ได้เล่าเรื่องนึงไปในไลน์ด้วยในไลน์คืออะไรในไลน์ด้วย คือเรื่องอะมันเกิดเมื่อ2 เดือนที่แล้วเว้ยคือเขาว่าตกรถไฟ ไม่ได้ตกไปในรางรถไฟไปถึงขึ้นรถไฟไม่ทันโอเคนะ คือเรื่องอะมันเกิดขึ้นที่ แบบว่าวันนั้นอะเขามาทำธุระ <laughs> แล้วก็จะกลับบ้านใช่ไหมแล้วบ้านเขาอะอยู่ต่างจังหวัด แล้วตอนนั้นอะอีก40นาทีเนี่ยรถไฟออกเว้ยแล้วเขาอะยังไม่ได้เดินทางเลยแต่เก็บกระเป๋าแล้วนะเขาก็เลยทำการเรียกแก๊ป แต่ ตอนแรกอะจะใช้เป็นแก๊ปไอแบบรถยนต์ใช่ป่ะแต่รถยนต์อะราคาแพงมากตังอะไม่น่าไหว ก็เลยไปใช้แก๊ปแบบขี่มอไซค์อะทุกคนให้เขามารับเว้ย แล้วเชื่อป่ะแก๊ปคนเนี้ยในแบบ ในอันเนี้ยมันเขียนว่า30นาทีถึงแล้วก็อู้โอเค30นาทีถึงก็คือเดี๋ยวเนี่ยพอถึงที่นู่นปุ๊บซื้อตั๋วไม่กี่นาทีเหลือเวลาอีกประมาณ10นาทีเหลือๆเนี่ยเดี๋ยวแบบกดตู้อะไรกินซื้อกินในแบบสถานีรถไฟใช่ปะ แก๊ปอะ แบบโทรโทรศัพท์คือขี่มือเดียวเลยนะโทรคุยโทรศัพท์ไปอะแล้วก็ขี่รถไปไว้ทุกคนเสียวแบบเสียวตูดมากนะนั่งแล้วไม่ได้พาเขาไปส่งตรงหน้าประตูทางเข้าเลยนะไปส่งด้านข้างเว้ยแล้วบอกว่าให้เขาเดินไปเอง เขาก็เลยแบบเออได้วะแล้วเขาดูนาฬิกาตอนนั้นอะคือแบบ อีก อีกแบบอีก5 นาทีรถออกอะทุกคนแบบอีก5 นาทีคือรถไฟออกแล้วนี่คือรีบวิ่งไม่ทันแบบเหลือ1 นาทีสุดท้ายทุกคนเขาทำไงรู้ว่าเขาไปถามเคาน์เตอร์เลย ขอแบบตั๋วนี่นี่นี่ ยังแบบรถไปยังอะไรเงี้ย พนักงานบอกว่าอ๋อไปแล้วค่ะแบบไปแล้วไม่ทันแล้ว แบบ <laughs> ไม่ทันแล้วเว้ยก็เลยเดินกลับมานั่งที่โต๊ะไม้แล้วก็แบบนั่งเครียดเลยว่าทำไงดีวะตกรถไฟไอ้สัสทำไงดี มีพนักงานผู้หญิงคนนึงเดินมาพร้อมกับถามว่าอันนี้ตกรถไฟใช่ไหมอะไรเงี้ยเนี่ยรถไฟเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งออกไปเมื่อ1 นาทีที่แล้วเลยมาไม่ทันนะเอ้ยแต่พี่ช่วยแล้วเขาก็หยิบไอ้วอกกี้ทอกกี้อ่ะหยิบขึ้นมาเว้ยแล้วก็โทรคุยกับอะไรไม่รู้จุ๊บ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 ประมาณว่าอีเด็กเฮี้ยนี่แม่งตกรถแบบตกรถไฟว่ะทำไงดีวะอะไรเงี้ย สุดท้ายเขาก็บอกว่าให้ไปนั่ง MRT ไปลงที่สถานีบางซื่อแล้วก็ซื้อตั๋วที่สถานีบางซื่ออะไปนั่งอะไรอย่างงี้เออฉันก็แบบเออได้วะก็เลยนั่ง MRT ไปลงที่บางซื่อแล้วจากนั้นก็ซื้อตั๋วราคา200กว่าบาทนะด้วยเฮ้ยเหี้ย ตั๋วแม่งราคา200กว่าบาท แล้วสุดท้ายก็ซื้อตั๋ว ที่บางซื่อแล้วก็ทำการนั่งรถไฟทุกอย่างเป็นไปด้วยดีราบรื่นฉันนั่งรถไฟชิลสบายแบบ เออไหนๆก็แบบ มีรถไฟให้กลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยเก็ตปะ แต่ไม่ใช่เว้ยพอถึงสถานี ที่ฉันต้องลง เชื่อปะ แล้ว ในรถไฟอ่ะมันมีผู้ชาย3คนตัวใหญ่เลยถางควางแบบยืนขวางทางเดินอ่ะไม่ให้เดินออกจากรถไฟเว้ยทุกคนเก็ตปะ นั่นแหละคือความชิบหายเลยแล้วไม่มีใครเดินแบบไอ้ผู้ชาย3คนก็ไม่หลบให้ฉันเว้ยมองเห็นฉันแล้วก็ซุบซิบคุยอะไรกันไม่รู้แต่ไม่หลบทางให้ฉันจนรถไฟแม่งเดินออกแบบเดินออกเลย แล้วฉันก็อ้าวมันไปแล้วอะคืออะไรวะแบบอะไรอะไรตอนนั้นคือตัวสมองอื้อตามไม่ทันไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเพราะว่ามันมีทางออก แบบมันมีทางออกซ้ายกับขวาใช่ปะเออก็คือทางข้างหน้ากับทางข้างหลังเว้ยสองทางข้างหน้าข้างหลังอะมีคนยืนแบบยืนบังทางลงหมดทั้งสองข้างเลยเว้ยก็คือกูโดนขังอะแล้วสุดท้ายรถไฟแม่งไปละฉันก็เลยเดินไปหาเจ้าหน้าที่เลยแล้วบอกว่าเออพี่ครับคือ หนูเลยป้ายที่หนูต้องลงอะพี่ <laughs> สามารถ ถอยรถได้ไหม เขาก็บอกว่าเอ้าไม่ได้น้องคือมันออกมาแล้วแบบทำไงดีเนี่ยแล้วพนักงานเหมือนพี่ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ พี่ที่เก็บตั๋ว คุยกันสองคนแบบชิวๆเอาไงดีวะไอสัตว์ไอเฮียนี่แม่งไอเด็กเฮียนี่แม่งหลงว่ะเด็กหลงไอเฮียแม่งแบบทำไงดีอะเขาก็เลยหันมาหาแบบเว้ยแบบอ่ะโอเคน้องนั่งนั่งตรงนี้ก่อนนั่งนั่งตรงนี้ก่อนนั่งเลยฉันก็นั่งนั่งรอสักประมาณแป๊บเดียวพี่เขาเดินมาเปิดโทรศัพท์แล้วบอกว่าโอเคเดี๋ยวน้องเนี่ยต้องไปลงป้ายข้างหน้านะใช่ไหมโอเคเดี๋ยวน้องเนี่ยลงป้ายข้างหน้าพี่เช็คให้แล้วจะมีรถรอบ208เนี่ย แบบมีขบวนรอบ208เป็นชื่อขบวนนะมา ให้น้องซื้อตั๋วราคา27บาทแล้วก็ไปนั่งลงสถานีที่น้องจะลงมันจะผ่านสถานีนั้นเพราะงั้น ไปลงสถานีข้างหน้านะอะไรอย่างนี้ฉันก็แบบแต่น้องรอนานหน่อยนะรอประมาณ เป็นชั่วโมงอะ แบบรอเป็นชั่วโมงเลย แล้วฉันก็โอเคได้ขอให้กูได้กลับบ้านพอแล้วโอเคตั๋วราคา27 บาทนี่ก็นั่งนับเหรียญในกระเป๋าเลยแบบหาเศษตังค์แบบ2 บาทเหรียญ5กับเหรียญ2เหรียญ2 บาทอะนั่งหาแล้วก็มีพี่อีกคนนึงเดินมาที่เป็นพนักงานเหมือนกันอะ แล้วก็ยื่นมือมาให้ตังค์ราคา <laughs> ไม่ใช่ให้ตังค์ราคาให้ตังค์27 บาทค่าตั๋วเว้ยทั้งที่ฉันอะสับเพ่าเองนะเว้ยแต่พี่เขาใจะดีให้ตังค่าตั๋วมาแล้วบอกอ่ะเนี่ยคือค่าตั๋ว ไปละ แล้วฉันก็นั่งจนถึงสถานีที่ฉันต้องลงฉันก็ลงเกือบเข้าห้องน้ำชายด้วยประเด็นดีนะดีนะแบบก่อนเหยียบเข้าไปในห้องน้ำชายหยุดแบบหยุดอ้าแบบหยุดขาไว้ก่อนอะไม่งั้นแบบก้าวเข้าไปแล้วแล้วก็เข้าห้องน้ำกลับมาซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็รอ ตลอด เจอเรื่องแปลกด้วยตอนนั้นอะ4 ทุ่มเอาจริงว่าตอนนั้นจะ4 ทุ่มแล้วเว้ยแล้วฉันต้องรอรอรถไฟที่จะมาแบบอีกประมาณ แบบเกือบชั่วโมงนึงในข้างหน้าฉันก็โทรหาเพื่อนใน Discord 3คนเลย มีซันนี่มีนากิ มีเทโตะ สี่คนฉันนั่งโทรหาเพื่อนใน Discord แล้วนั่งคุยข้ามเวลา แล้วมันก็มีตู้เต่าบิน <laughs> ฉันก็ซื้อเต่าบินมากินแล้วดีใจมากที่ได้ซื้อแบบรถไฟอ่ะมันจะมีพวกเดินขายข้าวขายขนมในรถไฟใช่ปะฉันก็ซื้อเลยเป็นข้าวกะเพราหมูกรอบเอ้ยข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวอะว่ากล่องนึงแล้ว จังหวะนั้นคือดีใจมากที่ตัวเองไม่ได้กินไปไม่ได้กินในระหว่างนั่งบนรถไฟอ่ะมากินที่เนี่ยคือแบบไม่งั้นหิวตายแล้วก็กดตด แบบกดเต่าบินสองรอบน้ำโค้กกิน แล้วใช่ป่ะ ในสถานีรถไฟอ่ะมันก็มีปลั๊กอะไรอย่างงี้ให้เสียบฉันก็ชาร์จแบตเว้ยแล้วมีผู้หญิง ประมาณมอต้นเดินมาบอกว่าเออขอชาร์จด้วยนะอะไรเงี้ยแล้วเขาอ่ะชาร์จโทรศัพท์ไว้แล้วก็คุยกับเพื่อนใน iPad เว้ย อ่ะแล้ว เหมือน แล้วมีตอนที่ฉันไปกดเต่าวินอ่ะฉันอ่ะต้องเปลี่ยนจากโทรศัพท์อ่ะไปชาร์จ iPad เว้ยฉันก็เปลี่ยนแล้วก็ไปที่เต่าวิน แล้วพอฉันคือตู้เต่าวินอ่ะมันเป็นกระจกใช่ปะฉันเห็นผู้หญิงน้องผู้หญิงคนนั้นอ่ะแบบแตะแตะแตะหน้าจอ iPad เว้ย แล้วหน้าจอ iPad อ่ะพอแตะมันก็ติดอยู่แล้วใช่ปะพอน้องมันแตะ มันอันนี้เว้ยมันก็เปิดแล้วน้องเขาก็สไลด์หน้าจอฉันเว้ยแล้วมันขึ้นเป็นตัวล็อกอยู่แบบฉันล็อกรหัสเอาไว้อะไรอย่างนี้ แล้วน้องเขาก็ปิดแบบเหมือนพอรู้ว่ามีรหัสอะน้องก็ปิดให้เป็นจอดำแล้วฉันก็กดเต่าบินแล้วก็มานั่งแล้วแบบฮอนโดเดสกาหรือแบบน่าสงสัยนะอะไรเงี้ยมันแล้วจากนั้นก็แค่นั้นน้องเขาก็ชาร์จแบตแล้วก็ไม่ได้มายุ่งอะไรแต่แบบมึงยุ่งอะไรกับ iPad กูนะ ทำไมต้องมาแตะแตะแล้วก็แบบจะปลดล็อกหน้าจอรู้เหรอรหัสหกหลักคืออะไร แล้วก็ได้กลับบ้านจบเรื่องราวในวันนั้นไม่มีอะไร เออแล้วก็โดนโกงค่าอันนี้ด้วยวินมอไซค์ <laughs> โดนโกงค่าวินมอไซค์ตอนแรกถามทางเขาว่าระหว่างตรงเนี้ยไปบ้านเนี้ย แบบราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เขาตอบว่าแบบ50 บาท เขาแล้วก็โอ้โอเค50 บาทได้พอไปถึงที่นั่นจริงๆอะโดนเก็บไป70 บาทบอกว่าเออ70 บาทนะน้องแบบพี่ขอเก็บ70 บาทนะแบบมัน5 ทุ่มแล้วอะไรเงี้ยมัน5 ทุ่มกว่าแล้วดึกพี่ขอเก็บ70 บาท หวัดดีหวัดดีทุกคนค่ะหวัดดีนะแค่นี้แหละมันก็เรื่องสั้นอ่ะมันไม่มีเรื่องยาวแค่นั้นไม่เจอผีไม่เจอดีใจที่ไม่เจอผีแล้วกันนะแล้วก็ดีใจที่ไม่เจอโจรแต่ตอนไปนั่งคือกลัวโจรมากเลยกลัวแบบกลัวพวกโจรมากกว่ากลัวหมาด้วยไอ้เหี้ย <laughs> ก็แค่นี้ไม่มีอะไรแล้วจบแล้วปิดไลฟ์เย่ คือไลฟ์อะที่จะมาไลฟ์คือเพื่อมาเล่าเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยไม่มีอะไร แค่นั้น แบบแค่นั้นแหละ <laughs> คือถ้าวันนั้นไม่มีเพื่อนแบบเพื่อนยังดีที่มันมีเพื่อนอยู่เว้ยยังดีที่เพื่อนอ่ะมันอยู่ใน Discord ถ้าไม่มีกูแบบคงซึมเศร้าแบบซึมเศร้ากินตายแน่แบบเชี่ยเหงาไม่มีอะไรทำเรื่องจบแค่นี้แหละ จบแล้วกี่ นาทีวะ เราจะดูได้ไงว่าเราไลฟ์มากี่นาทีแล้ว เพิ่ง15 นาทีเองครึ่งชั่วโมงพอดีเป๊ะครึ่งชั่วโมงนะเอ้ยไม่ใช่ โชคดีไงเจ้าบูมไม่วิ่งไล่ดีดีดีมันไม่วิ่งไล่จบแล้วจบแล้วมีแค่นี้แหละไว้เจอกันผมไปเล่นเกมละเจอกันอยากเล่นเกนชินแล้วก็ไอเดนละบ๊ายบาย <laughs> มาเล่าแค่นี้ละค่ะ